Galaxy S25 Edge ที่บางที่สุดใน Galaxy จะทำให้ใจบางได้ไหม มาสรุปให้ฟัง ซึ่ง Galaxy S25 Edge จะมาพร้อมกับดีไซน์ที่บางเบามากๆ บางแค่ 5.8 มิลลิเมตร น้ำหนักเพียงแค่ 163 กรัม ขอบเครื่องใช้เป็นไทเทเนียมเฟรม บางแต่แข็งแรง มากับหน้าจอ Dynamic AMOLED 2X ขนาด 6.7 นิ้ว Refresh Rate 1-120 Hz แถมยังได้ใช้ชิป Snapdragon 8 Elite for Galaxy อีกด้วย ให้แรมมา 12 จิกและมีความจุให้เลือก 2 ความจุ คือ 256 และ 512 แถมยังมาพร้อมกับกล้องหลัก 200 ล้านพิกเซล f 1.7 และมีกล้องเลนส์ Ultra Wide 12 ล้านพิกเซล f 2.2 มาพร้อมกับ Pro Visual Engine และกล้องหน้า 12 ล้านพิกเซล f 2.2 และเห็นเครื่องเล็กบางๆ แบบนี้ แต่ก็มาพร้อมกับ Galaxy AI และ Gemini ที่จัดเต็มไม่แพ้ Galaxy S25 Ultra เลย และตัวนี้ยังได้แบตขนาด 3,900 มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จเร็ว 25 วัตต์แหมจะให้ชาร์จเร็วกว่านี้ก็ไม่ได้เนาะ โดย Galaxy S25 Edge ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 1,099 ดอลลาร์ หรือประมาณ 36,761 บาท มีสีให้เลือกทั้งหมด 3 สี คือ Titanium Silver Titanium Jet Black และ Titanium Icy Blue เริ่มจองได้ตั้งแต่วันนี้ 13 พฤษภาคม และวางขายวันที่ 23 พฤษภาคม แต่ Galaxy S25 Edge ตัวนี้ไม่เข้าขายในไทยนะครับ เพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงบ้างกับตัวนี้ ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อย แต่สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ